ก่อนหน้านี้สองกระจุกนี้เลย
เป็นฝ้า
ฝ้าเหรอ
พี่อ้อนเป็นกระ
พี่ก็ชอบแซวแก
อ๋อเป็นกลาก
แล้วเป็นกระเป็นกระลึกที่หมอในคลินิกเรียกว่าปานจนกระทั่งเราเราได้ไปลองแล้วเราได้ไปดูอีสองกระจุกเนี้ยแม่งก็หายไปเป็นเพราะเราชะล่าใจตอนเราเล่นละครพี่อ้อนไม่เคยทาครีมครีมกันแดด
แกเป็นฝ้า
perfectionist กับงานแต่ตัวเองคือปล่อย
แต่ก็ไม่ค่อยทาครีมไม่ดูแลนะอยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยทาเลยไม่ใช้
ไม่เลยแต่ล่าสุดเนี่ยคือเพื่อนพี่นิคม <coughs> มาหาเราแล้วก็บอกว่าเอ้ยพี่ไปชนะได้ได้รางวัลมาเป็นเซรั่มอย่างหนึ่งแล้วพอมาเจอตรงเนี้ยเฮ้ยขวดเดียวขวดเดียวขวดเดียวเลยเหรอเออขวดเดียวไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าเอาจริงๆถ้าแบบมีโทนเนอร์ต้องล้างและต้องทาครีมตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้
ไม่ได้ชีวิตแม่ไม่ได้
ไม่ได้ชีวิตแม่ไม่ได้
ได้ไหมก็ได้นะหลายๆชิ้นนะ
คือด้วยความที่ตัวเองเป็นคนเอาจริงๆนะเป็นคนค่อนข้างเยอะอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ใช่ก็ก็จะไม่ใช้ก็จะไม่อะไรแต่เราทึ่งเราทึ่งจากสิ่งที่เขาพูดให้เราฟังจนกระทั่งเราเราได้ไปลองแล้วเราได้ไปดูอีสองกระจุกเนี้ยแม่งก็หายไปคือต้องบอกว่าเขาได้มาทั้งหกรางวัลหกเวทีเลย
ฮะ
หกเวทีเลยสี่เวทีคือเป็นสี่เวทีของสตาร์ทอัพของเมืองไทยที่ไปชนะเลิศอีกหนึ่งเวทีก็คือเป็นเรื่องของเอ่อของที่ขายดีที่สุดในวัตสันแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนี่คือเขาเรียกว่าอะไรความร่วมมือของของชาติไทยเลยนะคะไปเอาเหรียญทองซึ่งเป็นเหรียญแรกของประเทศไทยจากอเมริกามา
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อุ้ยตาย เหรียญทองด้านอะไรอะพี่
เหรียญทองได้สิ่งเขาเรียกว่าอะไรนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ที่ไปชนะซิลิคอนวัลเลย์ไปเป็นเหรียญทองเหรียญแรกของเมืองไทยที่ไปร่วมมือกับมเกษตร สิบห้า
อ่ะฮะ
ปีค่ะที่คิดค้นตัวที่เรียกว่า Purify Xanthone ไปชนะระดับโลกตัวนี้ที่อ้อนบอกว่า Purify Xanthone ตัวนี้ได้มาจากเปลือกมังคุดซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเปลือกมังคุดงาน โอท็อป ทุกคนจะเห็นว่าเป็นสีดำหรือสีน้ำตาล
ใช่แล้วก็เป็นสบู่มังคุด
แต่ เออแต่ไอตัวเนี้ยเขาเป็นตัวที่มันเอาออกจากอีน้ำดำอะตรงนั้นออกมาแล้วเจออีสีทองตัว Purify Xanthone ถือว่าเป็นสารสกัดที่เยี่ยมยอดต้องบอกว่านอกจากเกษตรศาสตร์สร้าง Purify Xanthone
ค่ะ
มธรรมศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์นะคะเป็นคนที่ทำให้อีตัวเนี้ยเป็น nano emulsion เอาเข้าไปลึกที่สุดมันเป็นเซรั่มซึ่งเนี่ยแหละคือสิ่งหนึ่งที่พี่อ้อนอะทึ่งมากแล้วก็ไอ้เอาง่ายๆคือชื่อ all hybrid all hybrid คือทั้งหมด
จบ อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่มันที่มันได้ได้จากตัวพี่อ้อนและพี่อ้อนรู้สึกเลยก็คือกระที่พี่อ้อนเป็น
มันแลดูจางลง
ใช่คือมันบางลงไปจางลงใสขึ้นแล้วก็พี่คมที่ที่ดริงก์ชอบดื่มเนี่ยนะคะผู้ชายเนี่ยบอกเลยว่า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชายส่วนใหญ่เห็นผลหมดเลยข้างๆตัวพี่อ้อน
ผู้ผู้ชายเห็นผลไวนะ
ผู้ชายเห็นผลไวกว่าผู้หญิงแปลกมาก
ใช้
นานไหมคะ
วันหนึ่งตอนเช้ามารู้เลยว่ารูรูมขนมันกระชับแล้วมันชุ่ม
โอ้มันเป็นสี
ใช่นี่มันเป็นสีทองมันเป็น
อ๋อนี่ไงสี
ทอง
สีเดียวกันกับ Purify Xanthone และที่สำคัญคือไม่มี
เป็นสีทอง
เฮ้ยหอม
แอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำหอม
นี่คุณผู้ชม
โอ้ยหอม
คือ
เฮ้ย
คือต้องบอกว่านอกจากรางวัลที่ได้จาก Silicon Valley แล้วนะคะก็คือ
จ้ะ
อี ดับเบิลยู จี เป็นมาตรฐานของอเมริกาคือเขาเรียกว่าหน่วยงานอิสระของ
ซึมไว
อืมซึมพึดไปเลย
อเมริกาที่แบบว่า
เป็นนาโน
ใครที่เข้าเข้ามาใช้สูตรอะไรเขาจะเข้าไปดูสารควบคุมว่ามันปลอดภัยไหมซึ่งต้องบอกว่า ตัวเนี้ยได้ใน step ที่ หนึ่งถึงสาม เลยซึ่งถือว่าปลอดภัยมาก
อืม
และแอลกอฮอล์ก็ไม่มีเพราะบอกเลยว่าด้วยความที่เขาเขาชนะมาเนาะเป็นสารสกัดจากแบบสมุนไพรแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเปลือกมังคุดเนี่ยบอกเลยว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แอลกอฮอล์เลยแต่ใช้แต่ใช้ตัวที่เขาเรียกว่า organic rose water แทนก็เลยเราเราก็เลยได้กลิ่น
อ๋อนี่คือกลิ่นหอมของกุหลาบ
ถูกต้องแล้วด้วยความที่
น้ำกุหลาบ
rose water เนี่ยได้ได้ฤทธิ์เขาเรียกว่าได้ได้ฤทธิ์ได้ฤทธิ์ฝาดสมานแผล
เฮ้ย มันชุ่มชื้นเลยอ่ะ จ้ะ
เลยมันเลยช่วยเรื่องสิวเรื่องการอักเสบเรื่องการแพ้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นล่าสุดพี่อ้อนแปรงฟันแล้วแล้วเปลี่ยนยาสีฟันเป็นคนแบบนี้ตรงเนี้ยไปเลยเป็นขุยแล้ว
ไม่ต้องแพ้
อืม
ก็เป็นเป็น
แพ้ไง
ใช่พอพี่อ้อนรู้ว่าเฮ้ยมันช่วยเรื่องอักเสบใช่ไหมฉันลองเลยจ้าจะก็แต้มข้างนี้เลยจ้ะคือแบบการอักเสบคือขนาดสิวสิวอักเสบมันยังหายพี่อ้อนเลยลอง
อ๋อ
เนี่ยข้างเนี้ยเออเฮ้ยคืนนึงเฮ้ยความแดงมันหายไปเลยนี่ New Year New Life ค่ะ
ยังไงคะ
อ่าเป็นบริษัทที่เขาไม่ใช้ตัวซีลอ่ะคือเหมือนแบบ
พลาสติกซีล
ลดเท่ากับรักโลกร้อนนะคะ
อ่า ใช่เพราะว่าพลาสติกซีลอะ
แพ็กเกจรักโลก
ลดโลกร้อนโดยการที่เป็นบริษัทต้นๆที่วันนี้เลิกใช้ซีลแล้วก็ใช้แค่แปะสติกเกอร์เฉยๆ